สวัสดีครับ พบกับ sahayhnan ซองปืน The Holster อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมแนะนำซองปืนพกนอกนะครับ ของ 686 นะครับลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ น่าจะ 5 นิ้วนะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ 686 ตัวนี้เป็น พอดีลูกค้านะครับโอ้ขอโทษขออภัยครับ พอดีลูกค้าของเราส่ง ปืนนะครับ ลูกค้าเป็นคนรู้จักกันนะครับ ถือปืนมาให้ตัดซองให้นะครับ ถือปืนมาให้ตัดซองให้ นะครับ ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับ ขออนุญาตเอาปืนออกก่อนนะครับ ตัวซองนะครับ ตัวซองด้านในนี่เป็น หนังวัวนะครับ หนังวัวหนา ประมาณมิลกว่าๆมิล 1.8 มิลนะครับ ด้านนอกเป็นหนังฟอกฝาดนะครับ หนังฟอกฝาดอิตาลีหนา 3 มิลนะครับ อันนี้ตกแต่งนะครับ รัดไว้เป็นซองแบบคาวบอยนะครับ ตัวนี้ราคาเต็ม นะครับ ราคาเต็ม 3,000 บาทนะครับ ถ้าคุยถูกคออาจจะมีลดให้นิดหน่อยนะครับ ด้านนอกย้อมสีด้วยมือครับ ตัดเย็บด้วยมือทุกส่วนนะครับ ตัดเย็บด้วยมือทุกส่วนได้ต่อก่อนเย็บดูงานเก็บขอบนะครับ ดูงานขออนุญาตนะครับส่องไฟนิดนึงดูงานเก็บขอบนะครับ ขัดและ ขัดขอบให้เรียบนะครับ และสีทาขอบ นะครับ จัดสีทาขอบเรียบร้อย อันนี้ลูกค้าถือปืนมาให้ตัดให้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีแบบปืนของ 686 นะครับ ผมไม่มีแบบปืนของ 686 นะครับ ลูกโม่ 686 นะครับ เป็นปลายเปิดนิดหน่อยครับ ตามสไตล์ของซองคาวบอยมี สายหนังตัวนี้เอาไว้รัดต้นขานะครับ ตามต้นคลิปนะครับ วิธีใช้งานตามต้นคลิป เวลาเรา จะใช้งานปืนจะชักเร็วนะครับ สามารถปลดตัวล็อกนะครับ แล้วดึงอ้อมมา ล็อกด้านหลังไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะใช้สายหนังคล้อง นกสับไว้นะครับ แต่อันนี้ผมออกแบบให้ใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ขออนุญาตนะครับ ชักง่ายครับ เพราะว่ามีปืนจริงเป็นแบบเลยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆแฟนเพจท่านไหนนะครับ สนใจซองปืนนะครับ สนใจซองปืนสามารถ ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้หรือว่าตามเพจของ Facebook sahayhnan The holster ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ